เอกสารจดหมายเหตุเนี่ยเป็นเอกสารที่มีคุณค่าแล้วก็มีชิ้นเดียวในโลกคำว่าชิ้นเดียวในโลกนี่ไม่ได้เกินจริงเลยนะคะเพราะว่าอย่างเอกสารจดหมายเหตุการประชุมสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยที่อื่นไม่มีแน่นอนเพราะฉะนั้นเอกสารที่เราจะเก็บในวันนี้ก็คือเป็นมรดกขององค์กรและก็มรดกของชาติต่อไป
STOUstorianPodcast เรื่องเล่าจากจดหมายเหตุและสารสนเทศอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาระดีๆที่ฟังได้ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ STOUstorianPodcast นะครับ พบกับผมนายธนพลนนทสุตวงศ์บรรณารักษ์จากสำนักบรรณสารสนเทศมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ รายการ STOUstorianPodcast เนี่ยจะเป็นรายการที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจดหมายเหตุมหาวิทยาลัย และสารสนเทศอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ และในวันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือพี่แอนยวิถากรทองแขกนะครับ หัวหน้าฝ่ายบริการสนเทศและหัวหน้าหน่วยจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อยากให้พี่แอนเนี่ยเริ่มจากเล่าเรื่องราวของจดหมายเหตุ และสารสนเทศอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ
ค่ะสำหรับจดหมายเหตุนะคะก็คือจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติพัฒนาการของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะจะไม่ใช่ของหน่วยงานอื่นนะคะว่าคำว่าจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยส่วนสารสนเทศอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยค่ะก็จะประกอบไปด้วยสารสนเทศพระปกเกล้าศึกษานะคะสารสนเทศสุโขทัยศึกษาและสารสนเทศการศึกษาทางไกลค่ะ
สารสนเทศทั้งพระปกเกล้าศึกษาสุโขทัยศึกษา แล้วก็การศึกษาทางไกลเนี่ยมีความเกี่ยวข้องยังไงกับมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะเราเริ่มจากสารสนเทศพระปกเกล้าศึกษาเลยนะคะเพราะว่ามันตอนนี้เราก็อยู่ในห้องพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะสารสนเทศพระปกเกล้าศึกษาเนี่ยหลักๆเลยก็คือว่าชื่อของมหาวิทยาลัยค่ะคือสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะชื่อมหาวิทยาลัยเนี่ยเราได้รับพระราชทานนะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะพระราชทานเป็นชื่อของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะคะเมื่อเมื่อครั้งท่านดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชานะคะส่วนสุโขทัยศึกษาค่ะก็คือชื่ออีกเช่นกันชื่อของสุโขทัยศึกษาเนี่ยพ้องกับคำว่าอาณาจักรสุโขทัยซึ่งอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุขนะคะแล้วก็แนวคิดของมหาวิทยาลัยคือการศึกษาทางไกลนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้กับสำหรับคนที่สนใจซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดความเสมอภาคนะคะแล้วก็โอกาสเหมือนของในสมัยอาณาจักรสุโขทัยนะคะส่วนสุดท้ายก็คือว่าเป็นสารสนเทศการศึกษาทางไกลนะคะก็ชัดเจนว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะเป็นมหาวิทยาลัยเปิดนะคะที่ขยายโอกาสทางการศึกษาสำหรับทุกคนดังนั้นคอลเลกชันที่เกี่ยวกับการศึกษาทางไกลนี้ก็จึงเป็นสารสนเทศอัตลักษณ์ของมสธ.เช่นกันค่ะ
สำหรับ อี พี แรกนะครับ เราจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจดหมายเหตุกันนะครับ คำว่าจดหมายเหตุในภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า archive ซึ่งมีรากศัพท์มาจากคำว่า archion ในภาษากรีก และคำว่า archium ในภาษาลาตินนะครับ ซึ่งทั้งสองคำเนี่ยหมายถึงที่ทำการของรัฐบาล และสถานที่เก็บรักษาเอกสารนะครับ ต่อมาหลังจากจักรวรรดิโรมันล่มสลาย ชาวฝรั่งเศสได้นำคำจากภาษาลาตินมาประยุกต์ใช้เป็นคำว่า l'archive และคำว่า les archives และในบางประเทศเนี่ยอย่างเช่นประเทศอังกฤษจะใช้คำว่า record นะครับ นอกจากนี้ยังมีคำว่า archival document ที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ ซึ่งตามความหมายสากลแล้วเนี่ย archive จะหมายถึงสถานที่เก็บเอกสารที่ผลิตโดยบุคคล ครอบครัว หรือองค์กรนะครับ และได้รับการพิจารณาว่ามีคุณค่าอย่างต่อเนื่องจึงถูกเก็บรักษาตลอดไปนะครับ แล้วความหมายของคำว่าจดหมายเหตุในภาษาไทยล่ะครับ มันมายังไงครับ
ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มที่ความหมายของคำว่าจดหมายเหตุในภาษาไทยกันบ้างนะคะ คงเริ่มจากคำว่าจดหมายเหตุที่ลองแยกแต่ละคำเลยนะคะ คือคำว่าจดก็แปลว่าบันทึกใช่ไหมคะ คำว่าหมายก็คือมุ่งหมายนั่นแหละ แล้วก็คำว่าเหตุที่แปลว่าเรื่องนะคะ ซึ่งพอรวมความหมายแล้วเนี่ยก็จะหมายถึงการบันทึกเหตุการณ์เรื่องราวไว้เป็นความทรงจำนั่นแหละนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานอยู่นะคะ ที่ให้ความหมายของคำว่าจดหมายเหตุไว้ว่าเป็นหนังสือบอกข่าวคราวที่เป็นไปนะคะ รายงานหรือว่าบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังหมายถึงเอกสารที่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยหรือเอกชนเนี่ยผลิตขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานและเครื่องมือในการปฏิบัติงานนะคะ แต่นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีความหมายตามหลักวิชาการจดหมายเหตุสากลนะคะ ซึ่งจะให้ความหมายของจดหมายเหตุไว้สามนัยยะด้วยกัน คือความหมายแรกเนี่ยก็คือหมายถึงเอกสารจดหมายเหตุนี่แหละค่ะ เป็นเอกสารต้นฉบับ original นะคะ เป็นเอกสารที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานการดำเนินงาน แล้วก็มีการประเมินคุณค่าว่าเป็นจดหมายเหตุแล้วมีการจัดเก็บไว้ตลอดไปนะคะ ส่วนความหมายที่สองเนี่ยก็คือจะหมายถึงหน่วยงานจดหมายเหตุ หน่วยงานจดหมายเหตุในที่นี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่รวบรวมนะคะ เอกสารจัดเก็บแล้วก็ให้บริการเหมือนของมสธเราก็จะมีหน่วยจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นหน่วยงานจดหมายเหตุ และสามนะคะก็คือหมายถึงอาคารหรือเป็นตึกที่จัดเก็บเอกสารนะคะ เราจะเรียกว่าหอจดหมายเหตุอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นสามความหมายของของทางด้านจดหมายเหตุ หรือว่าถ้าสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าจดหมายเหตุของไทยเนี่ยจะมีสองนัยยะสองความหมายด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งเป็นความหมายแบบดั้งเดิมที่หมายถึงเอกสารที่เป็นการบันทึกเหตุการณ์นะคะ ซึ่งการบันทึกเหตุการณ์เนี่ยก็จะเป็นในราชสำนักเนี่ยก็จะมีการบันทึกเหตุการณ์ที่พระมหากษัตริย์เนี่ยจะให้อารักษ์บันทึกไว้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ หรือว่าถ้าเป็นนอกพระราชสำนักเนี่ยอย่างเช่นก็จะมีการบันทึกเป็นลักษณะของไดอารี่ส่วนบุคคลนะคะ หรืออย่างที่เรารู้จักกันดีก็คืออย่างจดหมายเหตุลาลูแบร์อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นทูตชาวฝรั่งเศสใช่ไหมคะที่มาบันทึกเหตุการณ์บ้านเมืองของเราเนี่ยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ สมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยค่ะค่ะอันนี้ก็คือเป็นความหมายโดยรวมของคำว่าจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยนะคะ
เมื่อกี้พี่แอนได้เล่าถึงธรรมเนียมการจดบันทึกในราชสำนักนะครับ งั้นผมก็จะมาขอเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาของจดหมายเหตุในไทยอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับ โดยอาศัยข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ว่าเรื่องจดหมายเหตุเป็นธรรมเนียมเก่าที่มหาดเล็กหรือผู้ที่ทำหน้าที่อารักษ์จะต้องจดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆเก็บไว้ในราชสำนัก จึงเป็นประเพณีสืบต่อกันมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้จัดตั้งหอพระสมุดวชิรญาณสำหรับพระนครขึ้น และมีการจัดตั้งแผนกจดหมายเหตุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หลังจากนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล็งเห็นความสำคัญของหนังสือราชการว่าจะเป็นเอกสารข้อมูลทางประวัติศาสตร์ และทรงห่วงใยว่าเอกสารเหล่านี้จะสูญหายไป จึงทรงดำริจัดตั้งหอจดหมายเหตุขึ้น เพื่อเก็บรักษาเอกสารที่มีอายุเกิน ยี่สิบห้า ปี กองจดหมายเหตุแห่งชาติจึงถูกจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และการดำเนินงานก็ได้พัฒนาและขยายออกไปอย่างกว้างขวาง มีการปรับปรุงให้ทันสมัยและตรงตามมาตรฐานวิชาการสากล เมื่อพูดถึงความเป็นมาของ ของจดหมายเหตุและการดำเนินงานสากลแล้วเนี่ยครับ มันมีกระบวนการยังไงครับพี่แอน
ค่ะเมื่อพูดถึงการดำเนินงานจดหมายเหตุที่เป็นตามมาตรฐานสากลนะคะขอยกตัวอย่างงานจดหมายเหตุของหน่วยจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยเลยแล้วกันนะคะหน่วยจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยเราก็ตั้งมาตั้งแต่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะคะ สามสิบเจ็ด ปีแล้วทีนี้งานจดหมายเหตุเราที่ดำเนินงานตามกระบวนงานจดหมายเหตุตามมาตรฐานสากลนะคะจะประกอบไปด้วย หก กระบวนงานด้วยกันนะคะก็คือ หนึ่ง จะเป็นงานจัดหานะคะงานจัดหาก็จะประกอบไปด้วยงานประเมินคุณค่าหลายคนจะสงสัยว่าประเมินคุณค่าอย่างไรนะคะขอพูดสั้นๆแล้วกันว่างานประเมินคุณค่าเนี่ยค่ะก็จะประเมินคุณค่าในชั้นต้นก็คือว่าเอกสารที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการปฏิบัติงานนะคะแล้วก็ในชั้นที่สองก็คือว่าเมื่อผลิตมาแล้วก็ยังมีคุณค่าต่อเนื่องในเชิงของการเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะคุณค่าทางการเงินหรือคุณค่าทางกฎหมายนี่คือตัวอย่างแล้วก็เมื่อมีการประเมินคุณค่าแล้วก็มีการจัดหาจัดหาเข้ามาโดยวิธีการรับมอบจากหน่วยงานต่างๆในมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ลงทะเบียนเป็นจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยนี่คือเป็นกระบวนการในการจัดหานะคะสองก็คือว่าเป็นงานวิเคราะห์ทำรายการและการจัดเอกสารซึ่งเป็นงานสำคัญอีกงานหนึ่งของจดหมายเหตุเหมือนกันนะคะการวิเคราะห์แล้วก็จัดเอกสารเนี่ยเราก็จะจัดตามหลักการสองหลักการหลักด้วยกันก็คือจะมีการจัดตามแหล่งที่มาหรือเราเรียกว่า principle of provenance ก็คือว่าหน่วยงานไหนมอบมาให้เราก็จะจัดไว้ด้วยกันนะคะจะไม่ได้มีการแบ่งแยกตามเนื้อหาหรืออะไรใดๆนะคะแล้วก็อีกอีกหลักการหนึ่งก็คือการจัดตามระเบียบเดิมของเอกสารนะคะคือเป็นการจัดเก็บเพื่อให้เป็นไปตามแบบเดิมที่เอกสารเขาเกิดขึ้นเช่นคำสั่งก็มีการจัดตามเลขที่คำสั่งการประชุมก็มีการจัดตามครั้งที่การประชุมเหมือนที่เอกสารเขาเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะเป็นการจัดส่วนงานที่สามค่ะก็จะเป็นงานจัดทำเครื่องมือช่วยค้นนะคะสำหรับงานจดหมายเหตุเราเนี่ยก็มีการจัดทำเครื่องมือช่วยค้นหลักๆก็คือการจัดทำบัญชีรายการเอกสารนะคะหรือเราเรียกว่า inventory ซึ่งก็เหมือนกับสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติกับที่ต่างๆนะคะจะจะมีการจัดทำเครื่องมือช่วยค้นในลักษณะนี้ แล้วก็ในยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีนะคะ เครื่องมือช่วยค้นเราก็จะอยู่ในลักษณะของการสืบค้นได้ในฐานข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นของเราก็สามารถสืบค้นได้ในระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ รวมถึงฐานข้อมูลต่างๆที่เราพัฒนาขึ้นนะคะ แล้วก็งานที่สี่ก็คือเป็นงานสำคัญอีกงานหนึ่งก็คืองานสงวนรักษาและอนุรักษ์นะคะ หรือ conservation เนี่ยค่ะ เพราะว่าเอกสารจดหมายเหตุเป็นเอกสารที่เราเรียกว่าเป็นชิ้นเดียวในโลก และเก็บตลอดไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการคำนึงถึงการป้องกันก่อนที่จะเสื่อมสลายนะคะ โดย โดยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมแสง ควบคุมความชื้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็การจัดเก็บในพวก acid free หรือว่าวัสดุไร้กรดต่างๆนะคะ ส่วนงานอนุรักษ์เนี่ยเราเอกสารเราไม่ได้เก่ามากนะคะแค่ สี่สิบสี่ ปีของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็เลยยังไม่ได้ดำเนินการอนุรักษ์นะคะ ส่วนงานที่ห้านะคะก็คือเป็นหัวใจของงานจดหมายเหตุเช่นกันค่ะ ก็คืองานบริการเราจะเป็นงานบริการตอบคำถามและช่วยกันค้นคว้าซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งผู้ใช้เราก็จำนวนมาก ก็มองว่าคุ้มค่านะคะ ที่เรามองว่า งานบริการเป็นหัวใจของงานจดหมายเหตุเนี่ย เพราะว่าเอกสารไม่ว่าจะรวบรวมมามากแค่ไหน จะเก็บดีแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าไม่เกิดการใช้งานเนี่ย เราก็จะมองว่าไม่ไม่เกิดความคุ้มค่านะคะ ส่วนงานสุดท้ายก็คืองานเผยแพร่และส่งเสริมการใช้ เหมือนที่เราจะทำ Podcast ในวันนี้ค่ะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของงานส่งเสริมการใช้ ซึ่งเราก็จะเผยแพร่ในทุกช่องทางในรูปแบบต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เป็น e-newsletter ใช่ไหมคะ แล้วก็มีจดหมายเหตุบอกเล่าออนไลน์ เผยแพร่ในช่องทางเว็บไซต์ หรือว่าเป็นโซเชียลมีเดียนะคะ YouTube แล้วก็ ไลน์ ต่างๆของทุกช่องทางที่จะส่งเสริมให้คนได้เกิดการได้รับสารสนเทศอันทรงคุณค่าของเราที่จะเก็บมาตรงส่วนนี้ค่ะ คือกระบวนการเบื้องต้นของงานจดหมายเหตุค่ะ
สำหรับวันนี้เชื่อว่าทุกคนคงจะได้รู้จักกับคำว่าจดหมายเหตุกันมากขึ้นนะครับ แล้วพี่แอนมีอะไรจะฝากตอนท้ายไหมครับ
ค่ะ ท้ายนี้นะคะสำหรับหน่วยงานในมหาวิทยาลัยค่ะ จะฝากให้ช่วยกันเก็บรักษาเอกสารจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยของหน่วยงานตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งมอบเอกสารจดหมายเหตุมาให้กับหน่วยจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่าแล้วก็อยากให้เห็นว่าเอกสารจดหมายเหตุเนี่ยเป็นเอกสารที่มีคุณค่า แล้วก็มีชิ้นเดียวในโลก คำว่าชิ้นเดียวในโลกนี่ไม่ได้เกินจริงเลยนะคะ เพราะว่าอย่างเอกสารจดหมายเหตุการประชุมสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยที่อื่นไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นเอกสารที่เราจะเก็บในวันนี้ก็คือเป็นมรดกขององค์กร และก็มรดกของชาติต่อไป และสำหรับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยนะคะ สามารถมาใช้บริการใช้ประโยชน์จากเอกสารจดหมายเหตุและสารสนเทศอัตลักษณ์ของเราได้นะคะ คืออาคารวิชาการหนึ่งชั้นสามนะคะ หรือว่ามาที่ห้องสมุดมสธง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้น ขึ้นรายละเอียดให้ว่าจะติดต่อที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ยังไงก็เชิญมารับบริการตรงตรงในส่วนนี้นะคะ ค่ะ
ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณพี่แอนนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาและกระบวนการการทำงานของจดหมายเหตุนะครับ ก็ขอฝากทุกคนติดตามรายการ STOU Storian Podcast นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube ของห้องสมุดนะครับ แล้วเจอกันทุกวันที่ สิบหก ของทุกเดือนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ